ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ที่นี่ร้านอะไรนะ
ครัวป้าบุญค่ะ ครัวป้าบุญ
สาขาไหนเอ่ย
สาขา3จ้า
สาขา3ศรีราชา
ศรีราชา สวยงามนะคะสวยงามวันนี้
สวยงามมาก
มากเลยอ่ะ
ที่นี่
น้องคำน่ารักทุกตัวเลยอ่ะน้องคำ
ปลาสวยอาหารอร่อย แต่ราคายังไม่รู้นะเพราะยังไม่ได้เช็คบิล
อ๋อ ราคาเรายังพูดอย่าพูดถึงราคากินบรรยากาศก่อน
อุ้ยกำลังไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไปไหนกันนะ ต้องไปแล้ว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 
กำลังเดินทาง
เดินทางไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามกระแสไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิวิ
หา
กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะ มาละไปละขากลับมาละขากลับมาละ
น่า กลับมาแล้วโอเค
ขากลับจะกลับฝั่งโน้น โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อืม โอ้โห หลั่งไหลหลั่งไหล
แต่มันไม่ได้เหมือนถ่ายใกล้ๆไม่ได้ตัวใหญ่ๆ
เออ มาแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห
ตัวฟ้าก็เหมือน มันอยู่ตรงไหนเลย มันไม่ถ่ายทางนู้นเหรอ
เลือกเลยอ่ะ
โอ้โห กำลังมั่วกันอยู่เลยนะคะตอนนี้ ไม่รู้จะไปไหนเลยไม่รู้จะไปไหนเลยวันนี้ ใครจะให้อาหารเรานะ
น้ำอยู่ ได้
แต่เขาก็จะไปกันเป็นทางตามทางนะ นี่เขาจะถึงขากลับของเขาแล้ว มีตัวสีดำด้วยนะ มีตัวสีดำ ตัวสีดำตัวสีดำ อุ้ยตัวขาวก็มีอ่ะตัวเผือกตัวเผือก ว่าเธอว่าไงจ้าเธอจ้าเธอจ้าโอ้จ้าจ้าจ้า อุ้ยอุ้ยตัวสีดำแบบ อุ้ยมีแต่คนลุมตอมอ่ะ โอ้โหหล่อมากหล่อมากเธอหล่อสุดๆหล่อที่สุดในสามโลก <laughs>